เปิดเก้าข้อห้ามสำคัญห้ามทำในวันตรุษจีน เสี่ยงโชคร้ายทั้งปี วันตรุษจีนนั้นถือเป็นเทศกาลสำคัญของชาวจีน และชาวไทยเชื้อสายจีน ที่ถือได้ว่าเป็นเทศกาลมงคลอีกหนึ่งเทศกาล วันนี้เราจึงได้ขอนำเสนอข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีน อย่างเก้าข้อห้ามที่ห้ามทำในวันตรุษจีนที่จะมาถึงนี้ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความผิดพลาด ทั้งยังเสริมสร้างความมงคลให้กับชีวิตได้อีกด้วย ข้อที่หนึ่ง ห้ามทำความสะอาดบ้าน คนจีนจะถือว่าการทำความสะอาดบ้านในวันนี้ จะเป็นการเอาโชคลาภออกไปจากบ้าน งดกวาดบ้านไปจนถึงวันซิวฉี่หรือวันที่สี่ของเทศกาลตรุษจีน ข้อสอง ห้ามสระผมหรือตัดผม เนื่องจากคำว่าผมในภาษาจีนเป็นคำพ้องเสียง และพ้องรูปกับคำว่ามั่งคั่ง ดังนั้นจึงเหมือนกับการล้างความมั่งคั่งออกไป ข้อสาม ห้ามพูดคำหยาบ การพูดสิ่งไม่ดีหรือพูดโกหกในวันตรุษจีน หมายถึงว่าจะนำความเดือดร้อนมาให้ข้อสี่ ห้ามร้องไห้ เพราะเชื่อว่าจะทำให้ต้องร้องไห้และเจอเรื่องเสียใจไปตลอดทั้งปี ข้อห้า ห้ามเข้าห้องนอนคนอื่น เพราะเชื่อว่าจะทำให้โชคร้าย ข้อหก ห้ามทำของแตก ซึ่งหมายถึงรางร้ายกำลังจะมาเยือน ครอบครัวจะแตกแยก และทำให้การเงินนั้นไม่ราบรื่น ซึ่งมีวิธีการแก้เคล็ดโดยพูดคำว่ารั่วติไคหัวแปลว่า ดอกไม้จะเบ่งบานเมื่อตกลงสู่พื้น ข้อเจ็ด ห้ามใช้ของมีคม ไม่ว่าจะเป็นมีด กรรไกร หรือเข็ม เพราะจะเหมือนกับว่าเรานั้นตัดความโชคดีออกไป ข้อแปด ห้ามยืมเงินหรือให้ยืมเงิน เพราะเชื่อว่าหากยืมเงินในวันตรุษจีน จะต้องติดหนี้ติดสินไปตลอดทั้งปี ส่วนการให้คนอื่นยืมเงินจะหมายถึงทรัพย์สินจะรั่วไหลไปตลอดทั้งปี และข้อเก้า ห้ามใส่ชุดสีขาวหรือสีดำ คนจีนมีความเชื่อเรื่องการใส่ชุดขาวดำในวันตรุษจีน ว่าเป็นเหมือนรางร้าย เพราะสีขาวและสีดำถือเป็นสิ่งที่ใช้สำหรับการไว้ทุกข์นั่นเอง